พ่อแม่พี่น้องจ๋ามื้อนี้นก ได้หยังกินเนาะจ้ะนกได้ปลาหมึกกับกุ้งเนาะจ้ะแล้วก็น้ำจิ้มซีฟู้ดเนาะจ้ะเนาะ น้ำจิ้มซีฟู้ดเป็นพริกแห้งเนาะจ้ะแล้วก็มีผักก็มีกะหล่ำปีเนาะจ้ะแล้วก็มีผักชีเนาะจ้ะเนาะก่อนสิไปกินไปแซ่บกันก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้นกกับน้องเกดเนี่ยเนาะจ้ะพี่น้องจ๋า เฮ็ดสู่กินเนาะจ้ะบ่เป็นหยังดอกเนาะจ้ะเนาะช่วงนี้ก็อย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพกันนำเนาะจ้ะเนาะ
โอ
พี่น้อง้จ๋า
ไข่เยิ้มเลยจ้า
อือหือ
อืม กินจะบีบไข่ให้ทุกคนดู อืม
อือหือ
ไม่ดูไข่ดิ
อือหือ
เยอะมาก
อืม
ไม่ไหวเลยน่ากิน อื
อืม
ม
ปลาหมึกคลิปนี้บ่ขอถ่ายนานนะจ๊ะเนาะ
หนึ่งวิ
สักสามนาทีนะจ๊ะ อืมเห็นปะ
อร่อยมาก
อือหือ
ไข่ นุ่มเหนียว
แซ่บมาก
ไม่ไหวแล้วอร่อยมาก
อือหือ อร่อยมาก อือหือ กุ้ง เยอะ อือหือ แซ่บมาก ผักชีล้างไม่เกลี้ยงจ้า อือหือ หนวดมัน อือหือ แซ่บมาก
ไม่มีกุ้งเลยเหรอ แซ่บเวอร์เลย
ช่วงสุดท้ายนะจ๊ะสิพาไปแล้ว มันดึกแล้วนะจ๊ะพี่น้องจ๋า ตัวสุดท้าย ยั่ว
ไม่ถึงสามนาทีเลย
ๆอือหือ
อืมตัวท้ายของเค้ก
อือหือ เอาจ้ะพี่น้องจ๋าช่วงนี้กับโควิดระบาดนะจ๊ะเนาะก็ขอให้พี่น้อง ทุกๆคนดูแลรักษาสุขภาพนะจ๊ะเนาะคลิปนี้นกก็ขอฝากไว้แค่นี้ก็นะจ๊ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะจ๊ะอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้นกกับน้องเกดเนี่ยนะจ๊ะพี่น้องจ๋าสำหรับคลิปนี้นะจ๊ะเนาะบ๊ายบายจ้า